อย่างที่กลับเรียนทันทีที่สมเด็จพระวันรัตอาจารย์ใหญ่สายธรรมยุทธ์ท่านสิ้นเนี่ยนะครับปัญหาก็โผล่ นั่นก็คือ ศิษย์คนสนิทของสมเด็จ
โกงเงินพระโกงเงินวัด อืม
ถูกต้อง
ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นอีกแล้วอืม
เรา รู้ชื่อรู้นามสกุลของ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 ศิษย์แสบคนสนิทคนสนิทของของของสมเด็จแล้วล่ะ
อืม
แต่ขออนุญาตนะครับขอขอขอพลางตำรวจขอขอขอให้
ตำรวจมีข้อมูลครบหมดแล้วพูดตรงๆเป็นบุตรใครอะไรอย่างไร
ตำรวจขอให้เราพลางชื่อและนามสกุล
เคยทำงานที่ไหน มีประวัติทำโครงการอะไรอย่างไร มีค่อนข้างครบค่ะ
เรียกชื่อเล่นกันแล้วกัน
เนย
เนย
เขาเรียกกันว่าเนย
เนยนี่ เนยนี่เป็นผู้ชายนะ
ผู้ชายค่ะ
ก่อนที่ท่านสิ้นเนี่ยก็ทำหน้าที่
ศิษย์เอก ศิษย์คนสำคัญ ศิษย์คนใกล้ชิด
ขับรถ พาสมเด็จไปรับกิจนิมนต์นู่นนี่นั่นอะไรก็แล้วแต่
จัดคิวด้วยใครจะเข้าพบจัดคิวด้วย
เป็นคนจัดคิวเป็นทั้งคนขับรถ
ดูแลคิวงาน
ให้กับสมเด็จเป็นเลขาที่คอยจัดคิว
รับใช้ดูแลใกล้ชิด
ทุกอย่างให้กับสมเด็จพระวันรัตสมเด็จพระวรรณรัตน์ก็ไว้เนื้อเชื่อใจศิษย์คนนี้มาก
ใช่ค่ะ อืม
ไว้ใจเนยมากๆเลยเนยเนี่ยมี
อืม
มีมีพรสวรรค์
ค่ะ
สามารถที่ทำให้ ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเคลิ้มตามได้
อืม
มันเป็นทักษะเฉพาะตัวจริงๆ ไปสูบเอาเงินจากวัดมาบำเรอตัวเอง ดังนั้นดังนั้นชีวิตส่วนตัวจึงหรูเวอร์เลย
ค่ะ
ใช้ชีวิตแบบหรูเวอร์จริงๆก่อนหน้านี้นะคนที่วัดบวรเขาก็ตั้งข้อสังเกตกันทำไมศิษย์คนนี้ของสมเด็จใช้ชีวิตแบบ หรูแฟ่ เวอร์วัง
หรูหราไฮโซ
ยกตัวอย่างผมจะยกตัวอย่างรูปแรกอ่ะไปดูรูปนะ
อืม
อ่ะไปดูรูปไปดูรูป ขอทางหน้าไปก็แล้วกัน เชื่อไหมครับ แค่คนจัดคิวงานของสมเด็จพระวันรัต
อืม
แค่คนขับรถให้กับสมเด็จพระวันรัตสามารถที่จะมีกล้อง ดูกล้องที่สะพายคออยู่สิครับที่คอสะพายกล้องใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
ทราบไหมครับว่าราคากล้องบวกเลนส์เนี่ย
เท่าไหร่คะ
แปดแสน
เดี๋ยวกล้องตัวเดียวเนี่ยนะแปดแสน
เป็นล้านก็มีกล้องดีๆ
เดี๋ยวตัวนี้แปดแสนเลยเหรอ โอ้โห
รวมเลนส์พิเศษด้วย
เกือบซื้อบ้านได้หลังนึงอ่ะอืม
นี่นี่ ไอ้ไอ้ที่ห้อยคออยู่นะ กล้องรวมเลนส์แปดแสน
แปดแสน
เขาจึงตั้งคำถามคือที่จริงในวัดบวรก็สะกิดกันแล้วแหละแต่สมเด็จพระวันรัตด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจท่านก็ไม่ใยดีกับเสียงที่สะกิดกันเข้ามา
อยู่มานานด้วย เขาบอกอยู่มานานเกือบยี่สิบปีอะคุ้นเคยกับทางวัดนี้มานานหลายคนก็จะคุ้นเคยค่ะ
ใช่ ใช่
อยู่มานานมากตั้งแต่ตอนสมัยบวชอะอืม
ใช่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  ใช่ใช่คือคนที่วัดเขาก็แปลกใจแล้วก็สะกิดใจแล้วก็เอ๊ะ
อืม
แค่นี้ทำไมสามารถใช้ชีวิตได้ถึงขนาดนี้
ค่ะ
อ่ะนะไปดูภาพต่อไปฮะ ไปดูภาพต่อไปฮะ
อืม เครื่องบินส่วนตัวป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อืม First class เหรอ
ดูการใช้ชีวิตดูการวางเนื้อวางตัวสิครับโอ้โหอ่ะโอเคแค่คนขับรถให้พระแค่คนจัดคิวงานให้พระ
อืม อืม อืม
สามารถที่จะมีชีวิตเวอร์วังได้ถึงขนาดนี้นะ
อ่า ต้องไปดูประวัติว่าเขาเป็นใคร
ไปดูความเวอร์วังของเนย
อืม ไม่ธรรมดา
ไม่แค่นั้นนะ
อืม
เนยเนี่ยชีวิตส่วนตัวสามารถซื้อรถซุปเปอร์คาร์ได้หลายคันมากเลย
เห็นว่าเวลามีงานสำคัญนะ ขับมาที่วัดเนี่ย รถหรูแต่ละคันเนี่ย บางทีขับมาไม่ซ้ำกันเลยนะ แสดงว่ามีเยอะมากกว่าหนึ่งคัน
ไปดูตัวอย่างรถซุปเปอร์คาร์ในความครอบครองของเนยก็สักนิดหนึ่งอ่าเห็นนะรถอะไรเบนเล่เปล่า
ค่ะ อืม เออ เบลเล่
ใช่ไหมเบนเล่ใช่ไหม
อืม
เห็นไหมเบนเล่คันนี้ราคาเท่าไหร่
เออ ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกัน
ไม่ต่ำกว่าสิบล้านเผลอๆสิบยี่สิบล้านไอ้คันเนี้ย
อืม เหรอคะ โอ้โห แพงเนอะ
ผมว่าไม่ต่ำกว่าสิบยี่สิบล้านอ่ะคันเนี้ย
อืม โอ้โห
ไปดูอีกคันก็ได้อ่าอีกคันไปดูอีกคันก็ได้
อืม คันนี้อะไรอ่ะ ไม่ค่อยรู้จักยี่ห้อรถหรู ปอร์เช่ป่ะหรืออะไรอ่ะ
อันนี้มันปอร์เช่หรือเปล่า
เออ ปอร์เช่ป่ะ
น่าจะเป็นปอร์เช่ใช่ไหมปอร์เช่ใช่ไหมคุณแมวสาวว่าปอร์เช่คันนี้ซื้อรถซิตี้คาร์ได้คันหนึ่งเลยนะ
อืม ฮะ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโทษโทษโทษซื้อคฤหาสน์ได้หลังหนึ่งเลยนะ
ซื้อ อ๋อเหรอ อย่าบอกว่าร้อยล้านนะ
ประทานโทษประทานโทษไม่ถึงร้อยล้านหรอกผมว่าน่าจะสามสี่สิบล้านได้
เหรอคะ โอ้ เป็นไปได้
อ่ะโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะโอเค
เราก็ไม่ได้อยู่วงการนี้นะ อืม
สุดยอดเลย
อืม
เมื่อปัญหามันโผล่หลังสมเด็จสิ้นสมเด็จสิ้นไม่มีใครคุ้มครองแล้วนี่ไม่มีใครคุ้มหัวแล้วนี่
ค่ะ เอาเปิดสิปะทุสิตรวจสอบได้แล้วเนี่ย
ดังนั้นดังนั้นจึงมีการขุดคุยกันขึ้นมาทันทีที่สิ้นไม่ไม่มีคนคุ้มหัวก็มีการขุดคุยเอ้า
โอ้โหเท่านั้นแหละ โป๊ะแตก
ลักลอบดูดสูบเอาเงินในบัญชีวัดบวรและบัญชีวัดสาขาของวัดบวรมูลค่าในเบื้องต้นไล่ไปไล่มาไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านนะ
อาจจะไปได้เรื่อยๆนะ ตัวเลขกำลังขยายผลต่อค่ะ
มีการร้องทุกข์กล่าวโทษแจ้งความ
ค่ะ
มีการจับกุมตัวเนยได้แล้วล่ะแล้วก็รีดแล้วก็เค้นกันอยู่ตอนนี้ให้คายสามร้อยล้านออกมา
ค่ะ อืม ค่ะ
ในเบื้องต้นในเบื้องต้นตำรวจกองปราบเจ้าของคดีตามไปยึดรถซุปเปอร์คาร์
หรู
ของเนยได้รวมทั้งสิ้นเก้าคันด้วยกันแต่บอกก่อนนะในเก้าคันเนี่ยชื่อผู้ครอบครองตามทะเบียนมันหลากหลาย
เออ
บางคันชื่อตัวเองบางคันชื่อพ่อชื่อแม่
ชื่อพ่อแม่
บางคันชื่อเพื่อนชายคนสนิท
เพื่อนสนิท เออ
ย้ำนะครับเพื่อนชายคนสนิทย้ำนะครับเพื่อนชายคนสนิท
อืม อ่า พอละ
อ๋อโอเคพอพอพอ
อืม
ไปดูทั้งเก้าคันที่กองปราบ
ยี่ห้ออะไรบ้าง
<laughs> เขาอายัดไปแล้วละอ่ะโอเค
เออไปดูกันเลยนะคะแน่นอนนะคะ
อ่ะ
เบลเล่นะคะ
อ่ะคันที่หนึ่งเบลเล่
คันที่สอง ปอร์เช่ค่ะ
ทะเบียนตึ๊ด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 อ่ะ
อ่า มีทะเบียนหมด ตำรวจเขามีข้อมูลครบหมด เพราะเขายึดได้
เราก็รู้แต่ขอบัง
อ่า
อ่ะคันที่สอง
ปอร์เช่
ทะเบียนตึ๊ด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 แต่เลขทะเบียนรถแต่ละคัน
สวย
มันบอกถึงสถานะ
เอาง่ายๆทะเบียนสวยแล้วกัน
ของเจ้าของ คือคือคือทะเบียนสวยๆเหล่านี้
ทะเบียนสวย อืม
ถ้าไม่ วี ไอ พี จริงๆ very very วี ไอ พี จริงๆขอไม่ได้
ตัวเดียวก็มี ถ้าตัวเดียวไงก็ต้องประมูล เลขตัวเดียวก็มี ทะเบียนเลขตัวเดียวก็มีอ่ะแสดงว่าประมูลมา
อ่ะ คันที่สาม
คันที่สาม เทสลาค่ะ
คันที่สี่
บี เอ็ม บี เอ็ม ค่ะ คันที่ห้าก็เป็น Volkswagen ค่ะ
Volkswagen เนี่ยจะเป็นโฟล์กตู้แวน
รถหรูนิดนึงอืม
อ่ะ
นิสสันค่ะ
คันที่หกก็คือนิสสันนิสสันไม่ใช่นิสสันธรรมดาธรรมดาที่เราซื้อขับกันทุกวันนี้นะ
นิสสัน ค่ะ
นิสสันเนี่ยเขามีรถหลายเกรด
อ๋อ
นิสสันเกรดพรีเมียมคันหนึ่งหลายล้าน
ก็มีด้วย อ๋อเหรอ
เล็กซัส
Lexus แล้วก็ Volvo สองคัน
วอลโว่สองคันคันหนึ่งป้ายแดง
วอลโว่คันนี้ยังป้ายแดงอยู่
อืม
อืม
เอาละครับเราจะต่อสายไปที่
ค่ะ เราจะต่อสายนะคะ
ไปที่พลตำรวจตรี
ไปที่ มนตรีเทศขันธ์ค่ะ
ท่านผู้การกองปราบเจ้าของคดี
อ่ะ เดี๋ยวสักครู่ค่ะ เดี๋ยวสักครู่กำลังต่อสาย
อย่างวันนี้นะอย่างวันนี้นะอย่างวันเนี้ยอย่างวันเนี้ย
อืม
ผู้การกองปราบก็สั่งชก.บุกไปที่จังหวัดตราดไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมไปสอบ
ใช่วัดรัตนวราราม
เพิ่มเติมนะครับ
ใช่ ที่วัดรัตนวรารามวันนี้เก้าโมงเช้าเดี๋ยวลงไปลุยต่อนะคะ อาจจะได้หลักฐานอะไรเพิ่มมา แล้วก็ยอดเงินอาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะ
สักครู่หนึ่งต่อสายไปที่ท่านผู้การกองปราบนะฮะ
อืม ใช่ค่ะพลตำรวจตรีมนตรีค่ะเทศขันธ์ค่ะ
ผู้การมนตรี อืม สักครู่หนึ่ง
อ่ะ ท่านอยู่ในสายแล้วนะคะ พลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์นะคะ ผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้การฮะ
สวัสดีค่ะผู้การคะ
ครับ สวัสดีครับ ครับ คุณนายคุณอมรรัตน์ครับ
ครับผู้การครับในเบื้องต้นในเบื้องต้นนะครับผู้กระทำผิดมีแค่คนเดียวใช่ไหมครับ
ครับในเบื้องต้นยังยังยังมีคนเดียวอยู่ครับผม
ครับแต่คราวนี้ข่าวเอกแสเขาบอกว่าคนที่เกี่ยวข้องในการที่จะเอาเงินออกจากบัญชีวัดน่าจะมีรวมกันสองคนคนหนึ่งก็คือ คนที่ชื่อเนยแต่อีกคนหนึ่งมีสองคนหรือเปล่า
ในในในขั้นตอนเนี่ยครับก็มีบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่ในขั้นของการที่จะต้องสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานดูเหตุผลความจำเป็นอะไรต่างๆที่ต้องพิจารณาในขั้นตอนต่อไปครับเราก็ไม่ได้ยังไม่ได้ตัดประเด็นครับ
โอเค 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 โอเค
อืม ยังไม่ตัดแต่รวบรวม
คำถามก็คือเนยคนเดียวเขาทำได้เหรอครับไปล้วงเอาเงินในบัญชีวัดออกมาตั้งหลายวัดอ่ะ
ก็เขาอาศัยความใกล้ชิดนี่แหละครับเขาเขาก็ดำเนินการครับเพียงแต่ว่า ตัวละครที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีบุคคลที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเหตุผลอะไรอย่างไรก็ต้องพิจารณากันต่อไปครับ
ครับ ครับอย่างในกรณีบางบัญชีของบางวัดนั้นนะครับมันต้องเซ็นร่วมนะครับ คนเซ็นร่วมกับเนยเนี่ยเขาจะไม่รู้เลยเหรอครับว่านี่ก็คือการยักยอกเงินออกจากบัญชี
อืมตรงนี้ก็เป็นเป็นเนื้อหาที่เราเราต้องรวบรวมไว้ในสำนวนแล้วก็จะต้องพิจารณาในในขั้นตอนต่อไปครับว่ามีส่วนร่วมในการกระทำผิดหรือไม่อย่างไรก็ต้อง
โอเค
ต้องต้องพิจารณากันต่อไปครับผม
โอเค โอเคเอาเป็นว่าในขณะนี้แจ้งข้อกล่าวหาเป็นทางการก็คือเนยคนเดียวแต่
ครับครับผม
แต่แต่บุคคลที่เป็นเป้าหมายที่จะต้องสืบสอบเพิ่มเติมนั้นมีอีกสักกี่คนครับหนึ่งหรือสองคนครับ
จริงๆตรงนี้เราเรายังไม่ได้ เฉพาะเจาะจงว่ามีกี่คนนะครับเพราะว่ามันอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบเส้นทางการเงินทั้งหมด
ครับ ครับ
ว่าเงินเนี่ยมีการ ออกไปไหนอย่างไรเส้นทางการเงินรวมถึงไปสู่การยักย้ายถ่ายเทยังไงครับเพราะฉะนั้นตัวละครที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ใช่มีแค่แค่นี้ครับเพียงแต่ว่าจะต้องมาพิจารณาอีกทีว่า
ครับ
เขามีส่วนร่วมมีเจตนาร่วมกระทำผิดหรือไม่อย่างไรครับ
อ๋อกำลังขยายผล
ครับ แต่คราวนี้ประเด็นต่อไปก็คือว่าจากการตรวจสอบในเบื้องต้นน่ะนะครับ เนยเนี่ย อาจจะร่วมกับใครก็แล้วแต่อ่ะเนยไว้ก่อนก็แล้วกัน เนยเนี่ยเขายักยอกเงินจากบัญชีกี่วัดครับ รวมเบ็ดเสร็จนี่โดนไปกี่วัดฮะ
ณตอนนี้อืม
คือณตอนนี้ที่ความชัดเจนนะครับก็มีของวัดวชิรธรรมาราม
วัดวชิรธรรมค่ะอืมั
กับ ก บกับวัดบวรนะครับที่ที่ชัดเจนแล้ว
ค่ะ
ครับ
แต่ในส่วนของวัดอื่นที่เกี่ยวข้องอะไรที่ตามประเด็นที่มีข่าวนะครับก็ก็ยังตรวจสอบอยู่ครับเราเราไม่ได้ ตัดประเด็นทิ้งไปคือทุกทุกส่วนที่เราคิดว่าเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็เราก็เปิดโอกาสหากใครมีข้อมูลหรือมีเบาะแสก็สามารถแจ้งเจ้าที่ได้ครับ
ครับ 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 ทวนนะฮะในเบื้องต้นชัดๆเลยก็คือวัดบวรนิเวศอันนี้โดนแน่ วัดที่สองก็คือวัดวชิรธรรมารามอันนี้โดนแน่ๆสองวัด ส่วนวัดรัตนวรารามโดนด้วยไม่ใช่เหรอครับผู้การฮะ
ครับผม
มีข้อมูลหรือยังคะวัด วัดนี้วัดรัตนวรารามที่ตราดนะคะ
ก็ก็ยังตรวจสอบครับอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่ครับ
อ๋ออยู่ขั้นตอนตรวจสอบเช่นเดียวกับวัดคีรีวิหารด้วยป่ะคะ
ครับครับก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบอยู่ครับ
อ๋อครับ ทีมงานของผู้การลงพื้นที่จังหวัดตราดเช้าวันนี้นั้นนะครับ ก็จะไป สืบสอบไปขยายผลในเรื่องของรัตนวรารามใช่ไหมฮะ
ครับครับก็กำลังกำลังตรวจสอบกันอยู่ครับครับผม
ค่ะท่านผู้การคะมีบางกระแสข่าวบอกว่าทรัพย์สินบางส่วนของเนยเนี่ยถูกยักยอกถ่ายเทออกไปต่างประเทศแล้วจริงหรือไม่คะ
อ๋อครับ
ก็ตรงนี้ก็ก็ดูจากกระแสข่าวนะครับแต่ในส่วนของของข้อมูลของเราก็ยัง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 ไม่มีขนาดนั้นนะครับ
อืมยังไม่
อ๋อครับ
ครับครับเพราะ
พบนะจากข้อมูล
ครับ
ว่าใน
มีแค่ข่าว
เอ่อก็เรียนอย่างนี้ครับในส่วนที่เรา เราหลังเรารับแจ้งคดีนี้เราก็เร่งรัดดำเนินการ ก็คือมีการจับกุมตรวจค้นเรายึดทรัพย์สินมาประมาณสามร้อยเก้าสิบห้ารายการนะครับมูลค่ากว่าร้อยล้านบาทเนี่ยแล้ว
อืม
รวมถึงอายัดบัญชีผู้ต้องหาด้วยเราก็ทำด้วยความรวดเร็วครับ
อ
อ๋อครับคืรับ
ม
ฉะนั้นในประเด็นประเด็นตรงนั้นเนี่ยเราก็เป็นประเด็นที่เราก็ตรวจสอบต่อไปในเมื่อมีกระแสข่าวมาแล้วก็ก็เร่งรัดทำการตรวจสอบ
ครับ
ในประเด็นที่เกี่ยวข้องด้วยครับ
ครับ ครับทวนอีกครั้งนะครับทรัพย์สินของเนยเท่าที่เราอายัดเอาไว้ในเบื้องต้นนะครับสามร้อยเก้าสิบห้ารายการใช่ไหมฮะ
ครับผม
มูลค่าในเบื้องต้นก็คือสักร้อยสักร้อยยี่สิบล้านได้ไหมฮะกลมๆ
เอ่อก็มูลค่าน่าจะกว่าร้อยกว่าร้อยครับเราก็ยังยังไม่ชัดเจนก็อยู่ในขั้นตอนของการที่จะต้อง ประเมินราคาอะไรด้วยครับ
อ๋อครับเฉพาะซุปเปอร์คาร์เก้าคันที่เราอายัดไว้นั้นมูลค่ามันผมเข้าใจว่าเก้าคันซุปเปอร์คาร์มันน่าจะคูณด้วยเท่าไหร่คูณด้วยห้ามันก็สี่สิบห้าล้านและถ้าคูณด้วยสิบมันก็เก้าสิบล้านแล้วนะ
ครับก็มีมีหลายรายการครับมีทั้ง รถหรูมีทั้งนาฬิกาแบรนด์เนม
อ๋อนาฬิกา
อ๋อห้า
พวกกระเป๋าแบรนด์
อีก
ห้า
เนมอะไรต่างๆแล้วก็พวก
กระเป๋าอีก
ห้า
พระเครื่องอะไรพวกนี้ครับ
โอ้ห้า
อืม
ฟังไปฟังมาท่านผู้การโดยสัญชาตญาณนะฟังไปฟังมา
ครับ
ซุปเปอร์คาร์เก้าคันบวกด้วยสินค้าแบรนด์เนมบวกด้วยทองหยองเครื่องประดับเยอะแยะนะฮะเบ็ดเสร็จผมว่า เผลอๆจะทะลุสองร้อยล้านเอานะฟังไปฟังมา
ครับก็อยู่ในขั้นตอนของการประเมินราคากันอยู่ครับ
อ๋อครับครับเออตรงนี้เฉพาะสองวัดเท่านั้นก็คือวัดบวรกับวัดวชิรธรรมารามยังไม่รวมรัตนวรารามยังไม่รวมวัดคีรีวิหารใช่ไหมฮะตัวเลขนี้
อืม
ครับตอนนี้ก็ สองวัดที่ชัดเจนที่แจ้งความแล้วนะครับ
อ๋อ
อ๋อ ที่แจ้งความแล้วอืมสองวัดเฉพาะสองวัดนี้เท่านั้นอืม
แจ้งความแล้วก็คือสองวัดนี้เท่านั้นเองนะฮะ วิธีการเขาไม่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 ได้ซับซ้อนอะไรเลยใช่ไหมฮะด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจสมเด็จท่านก็ มอบมอบอำนาจให้มอบหมายให้เนยเนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจในการเซ็นถอนเงินจากธนาคารได้ใช่ไหมฮะ
เขาเขาเขาไม่ได้มีอำนาจในการเซ็นนะครับเพียงแต่ว่าเขาอาศัยอาจจะอาศัยช่องทางของความใกล้ชิดนะครับทำในหลายรูปแบบก็คือ มีทั้งเรื่องใช้ใบเบิกถอนบ้างทั้งมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเงื่อนไขการเบิกจ่ายมาเป็นผ่านแอปธนาคารบ้างอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อครับมีทั้งมีทั้งดึงเงินออกมา
ใช้ใบเบิกถอน
ผ่านใบเบิกถอนแล้วใบเบิกถอนนี่ ลายเซ็นใครอ่ะ
ก็ก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบครับผม
อืมกำลังตรวจสอบว่าลายเซ็นใครแต่มีกรอกตัวเลขเองก็มีบางรายการ
อ๋อครับครับครับ ครับ แต่ว่าทุกบัญชีนั้นน่ะนะครับสมเด็จท่านไม่ได้เซ็นเองใช่ไหมครับในการที่จะถอนเงินแต่ละครั้งนะครับ
ก็ก็มีครับมีมีที่ที่ท่านลงนามครับก็เป็นเงื่อนไขที่ที่แล้วแต่ว่าแต่ละบัญชีธนาคารเนี่ยเงื่อนไขในการเบิกจ่ายไว้อย่างไรครับในแต่ละบัญชีครับ
อ๋อครับเงินที่ถูกดึงออกออกออกจากบัญชีธนาคารนั้นมีทั้งบัญชีที่สมเด็จท่านต้องเอ่อเซ็นเองและบัญชีที่สมเด็จท่านก็มอบหมายให้ลูกศิษย์ลูกหาให้เป็นคนจัดการมีอำนาจในการถอนแทนประมาณนั้นมีทั้งสองแบบใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะก็ก็ต้องดูอย่างนี้ครับคือมันเป็นรายละเอียดในในการคำขอเปิดบัญชีแต่ละบัญชีครับว่า
อ่า
บัญชีแต่ละบัญชีเนี่ยเปิดวัตถุประสงค์อะไรมีเงื่อนไขการเบิกจ่ายแบบไหนก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขตามที่ไว้กับธนาคารครับ
อื มโอเค อ๋อครับครับครับมันมันแล้วแต่โครงการ
ค่ะ ค่ะ ดูทรงแล้วคดีนี้จะซับซ้อนไหมคะ จะสรุปผลเห็นความชัดเจนทั้งหมดได้ใช้เวลาอีกนานไหมคะ
ก็คือผมว่าไม่นานครับเพราะว่าผู้ต้องหาเขาอยู่ในความควบคุมนะครับระยะเวลาเราก็มีจำกัดนะครับในการที่จะดำเนินการตามกฎหมายฉะนั้นเราก็ต้องเร่งรัดดำเนินการอยู่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
เนยขณะนี้อยู่ในความควบคุมของตำรวจเลยฮะขณะนี้
ตอนนี้ฝากขังอยู่ครับผม
อ๋อฝากขังอยู่นะฮะอ๋อครับครับครับเอาละครับต้องกราบขอบพระคุณมากครับผู้การครับขอบพระคุณครับ
ครับครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับยินดีครับผมครับ
ครับ
ค่ะท่านผู้บังคับการกองบังคับการปราบปรามนะคะพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เอาเป็นว่าที่แจ้งความแล้วเป็นคดีความอย่างเป็นทางการแล้วสองวัด
แค่สองวัดร้อยกว่าล้าน
สองวัด รัตนวรารามกับคีรีวิหาร
รอวันนี้
เป็นเป้าหมายต่อไป
วันนี้นะคะจะมีทีมลงไปนะคะ ทางกองปราบจะลงไป ก็อาจจะมีข้อมูลมีความคืบหน้ามาอีก